สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเพื่อนตชด.ตำรวจป่าผู้ภักดีนำเรื่องราวสาระเว้านัวหัวม่วนมาฝากตอนพี่น้องเฮาอีกเช่นเคยทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรทางเสียงชายแดนแฟนเพจอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ทุกวัน พันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกัน มอบหมายให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยดำเนินรายการครับ สาระจากทางรายการช่วงที่ 1 ภาพเก่าเล่าความหลังบ่ว่าสิเป็นประวัติตชด.โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการสู้รบ ประวัติศาสตร์ชาติไทยสำนึกรักในบ้านเกิดช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 เสียงธรรมตำรวจป่า ให้คติสอนใจสร้างแรงบันดาลใจตลอดจนคำสอนต่างๆนำมาเตือนจิตเตือนใจให้พี่น้องของเฮาได้ฮู้ได้ทราบกัน มาถึงช่วงที่ 3 ของรายการ ตระเวนข่าวชาวตชด.เกี่ยวกับเรื่องราวตำรวจตระเวนชายแดนงานเด่นประจำวันประกาศเวียกงานการสั่งจากทางตำรวจตระเวนชายแดนมือนี่เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ไสแหน่ตามไปดูตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศไทย มาถึงช่วงที่ 4 ของทางรายการข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยเป็นเรื่องราวข่าวชาวบ้านข่าวจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หน้าเฟซหน้าไลน์ทั้งหลายข่าวแจ้งเหตุเตือนภัยภัยจากยาเสพติดเรื่องราวของการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายต่างๆเอามาไว้ในช่วงนี้ ไปถึงช่วงที่ 5 ช่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริง ค้าขายง่ายมือซื้อใดขายดี พอเพียงพอสมควรเป็นเรื่องสำคัญ ติดตามสาระช่วงต่างๆจากทางรายการเสียงชายแดนได้โดยตลอดจนจบรายการอย่าพลาดนะครับ ก่อนสิไปหน้ามาหลังมาเบิ่งเรื่องของพยากรณ์อากาศจักน้อยหนึ่งครับ จากชั่วโมงนี้เป็นต้นไปร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมมาทางทะเลอันดามันและก็เข้ามาที่ประเทศไทย เป็นแบบนี้ทำให้มีฟ้าฝนตกหนักเป็นบางหม่องบางบ่อนไป อย่างเช่นว่าภาคเหนือ มีฝนและก็ฝนฟ้าคะนอง60%% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้ก็มีขี้ฟ้าหลายครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นและโคราชนะครับ ไปเบื้องภาคกลางครับมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ภาคตะวันออกมีเมฆมากมีฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกัน 60% ของพื้นที่มีโอกาสฝนตกส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่เช่นเดียวกัน ก่อนสิไปนามาหลังขั้นมาลืดทืดเท่าเศร้าถอนยาไป มาถึงช่วงที่หนึ่งของทางรายการภาพเก่าเล่าความหลังเมื่อนี้พูดถึงตำรวจตระเวนชายแดนสื่อภาษาอังกฤษบอกว่า Border Patrol Police เป็นตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นกำลังเสริมแทนการใส่กำลังทหารในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามตะเข็บแนวชายแดนอันเนื่องมาจากสนธิสัญญากรุงเจนีวาที่ประเทศไทยไปทำไว้กับประเทศฝรั่งเศส กำหนดไว้ครับกำหนดห้ามบ่ให้มีกำลังทหาร ไปว่างไว้ตามแนวชายแดนประชิดแนวชายแดนในระยะ25กิโลเมตรขั้น25กิโลเมตรก็บ่ประชิดละเนาะ จังสั้นล่ะครับเพิ่นก็เลยได้จัดตั้งหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นมาเพราะว่า เพิ่นบ่ให้นำกำลังทหารไปว่างไว้ในจุดนี้ ก็เลยได้มีตำรวจตระเวนชายแดนเกิดขึ้น แรกๆก็จัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันกองกำลังคอมมิวนิสต์ที่เข้ามารุกรานในประเทศไทย แต่ว่าคู่มือนี่ครับตำรวจตระเวนชายแดนเฮาก็ทำงาน3อย่าง ทำการรบได้อย่างทหารป้องกันปราบปรามจับกลุ่มได้อย่างผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยทั่วไปและก็เป็นนักพัฒนาครับอันดับ3นี่เป็นนักพัฒนา พัฒนาชนบทพัฒนาในถิ่นทุรกันดารพัฒนาเรื่องการศึกษาก็ได้สร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นั่นคือบทบาทหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สัญลักษณ์กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอาร์มช้างศึกสมเด็จพระนเรศวรประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2494 รูปแบบก็คือกำลังกึ่งทหารมีบทบาทหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนต่อต้านการก่อความไม่สงบภายในประเทศ เป็นหน่วยขึ้นตรงกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานใหญ่เรียกว่ากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธินแขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร ด้วยคำขวัญเสียสละอดทนดำรงตนอย่างมีเกียรติ ปัจจุบันผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจโทวิชิตปักษา เข้าสู่ช่วงที่2จากทางรายการเสียงธรรมตำรวจป่า เราจะข้ามความทุกข์ไปต่อให้ชีวิตขรุขระเพียงใดรอยยิ้มจะพาเธอก้าวข้ามไปได้ยิ้มเข้าไว้ ชีวิตเธอจะงดงามมากยิ่งขึ้น ทุกอุปสรรคทุกความทุกข์ยากอาจจะบ่ได้มาซึ่งความสำเร็จเสมอไป แต่ทุกความสำเร็จได้มาจากความทุกข์ยาก จุดหมายของชีวิตคือการเดินหน้า อุปสรรคมันก็คือทางโค้งและก็ทางชัน ถ้าเฮาบ่ขึ้นไปมันก็บ่ถึง ถ้าเฮาบ่ผ่านไปมันก็ยากที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ หากความรักในเทื่อนี้มันทำให้เฮาเจ็บ ก็จงถอยออกมา หากเฮาคิดบ่ตก ก็บ่ต้องไปคิด หากแค้นจนสุดสิทนได้ ก็จงฮักเจ้าของเองซะ เพราะว่าทุกก้าวย่างของเฮาคือทางจะต้องผ่านไปให้ได้ในชีวิตนี้ หากเฮาต้องยุ่งยากหลายต้องหาเวลาพักแล้วครับท่าน ถ้าเฮางานหนักก็ต้องหาเวลาพักผ่อน ถ้าเฮาเมื่อยหลายก็ต้องหาเวลาหยุด ชีวิตของคนเฮาแม่เอ้ยชีวิตมันเป็นอนิจจังมันมีขึ้นมันมีลง บ่จำเป็นต้องไปโดดเด่นกว่าไผดอก ให้ฮู้ ในคิงเจ้าของนี่ก็พอแล้วล่ะ เผชิญกับเรื่องราวต่างๆ ฮู้ว่าอิหยังมันควร ฮู้ว่าอิหยังบ่ควร อะไรหนักอะไรเบาให้พิจารณาเรื่องราวและก็จงใช้สติอย่าไปใช้อคติ เรื่องของคนอื่นก็คือเรื่องของคนอื่นปากของคนอื่นก็คือปากของคนอื่นตาของคนอื่นก็คือตาของคนอื่นนั่นล่ะแม่เอ้ย เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาผ่านอิหยังมาแน่ อย่าไปถือสาหาความกับคนที่บ่ฮู้เฮาจริง เมื่อเฮาย่างผ่านกองขี้หมา เฮาก็ยังเดินเลี่ยง นี่มันกองอุจจาระของคนอื่น เฮาสิใส่ใจ เอามาใส่เจ้าของให้มันเหม็นเฮ็ดหยัง ด้วยความปรารถนาดีเสียงธรรมตำรวจป่า มาถึงช่วงที่3ของทางรายการตระเวนข่าวชาวตชด.ผู้ใดเฮ็ดอีหยังทางใดแน่นออ่ะตามไปดูเลยครับ พันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่22ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตชด.ที่22พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุกิจก้องจตุศักดิ์รองผู้กำกับ คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ ร่วมเป็นพิธีมอบทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่22ประจำปี 2563 จำนวน 339 ทุนรวมแล้วก็เป็นเงิน 502,000 บาทโดยมีนายตำรวจนิเทศนายตำรวจโครงการสารวัตรผู้บังคับกองร้อย ร่วมเป็นเกียรติในงานในเทื่อนี้ เพิ่นจัดงานอยู่ที่หอประชุมเกียรติสุรนนท์กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ครับ ผู้ใดได้รับไปกะใส่ให้เกิดประโยชน์สำหรับลูกๆหลานๆนะครับที่ยังบ่ได้เข้ามารับในปีนี้ก็มีความพยายามอีกต่อไป เพิ่นไปเบิ่งที่เกรดการเรียนนะครับเฮาก็เอาใบเกรดว่าเฮาได้เกรดเท่าใดในเทอมที่ผ่านมามาขอรับจากเพิ่นในปีต่อไปนะครับเด้อ อีกงานหนึ่งจากตชด.22 อุบลราชธานีก็คือการแข่งขันกีฬาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นายนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษาได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2563 สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 เพิ่นมีการแข่งขันอยู่ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วิทยาเขตบ้านยางน้อยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีในมือนั้นก็มีพลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พลตำรวจตรีสุพัฒน์ม่วงสมัยผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 จังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกพงษ์พิษวงศ์สวัสดิ์รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2ร่วมเป็นเกียรติในงานพันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 กล่าวรายงานพันตำรวจโทสุกิจก่องจตุศักดิ์รองผู้กำกับพร้อมสารวัตรผู้บังคับกองร้อยข้าราชการตำรวจครูใหญ่นักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดตชด.22รวมในพิธีมากกว่า 1,008 คนครับผม งานก็สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีเป็นการพัฒนาทางด้านทักษะทางด้านการกีฬา ทุกปีสิมีการแข่งขันใหญ่อยู่ที่เพชรบุรี ร่วมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศไปอยู่หมองนั้นและในปีนี้ครับเป็นปีแห่งโควิดก็เลยต้องมาแยกกันจัดในแต่ละกองกำกับไป ขอรับความขอบคุณนะครับผู้ปกครองนะครับและก็ท่านที่สนใจในข่าวนี้ร่วมเยี่ยมชมกันอย่างมากมายขอบคุณมากนะขอรับ แวะไปที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ร้อยตำรวจเอกรัตนาธิเบศรแพ้วไพบูลย์รองผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 216 และหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 2161 ประจำฐานปฏิบัติการช่องโอบก พร้อมกำลังพลให้การต้อนรับ คณะชมรมทหารพรานช่อข้อ513ที่เดินทางมา ร่วม มอบสิ่งของ บำรุงขวัญ ได้จัดกิจกรรมแบ่งปันน้ำใจ ให้แก่กำลังพลตำรวจตระเวนชายแดนในเทื่อนี้ โดยมีนายนนท์ นาวินประธานชมรมทหารพรานช่อข้อที่513พันโทกฤษดาอารีร่มผบชก.ทหารพรานที่26ร้อยตรีทวีศักดิ์นาคีผบ.ร้อยทหารพรานที่2604และเจ้าหน้าที่ทหารพรานมากกว่า60นายเข้าร่วมกิจกรรม จากฐานปฏิบัติการช่องโอบก มีชื่อเสียงโด่งดัง ในการสู้รบกับต่างประเทศที่เขามารุกราน กับมีตำรวจตระเวนชายแดนเป็นฐานหลัก หลังจากนั้นตำรวจตระเวนชายแดนถอยออกมากำลังหน่อย นำกำลังทหารพรานครับเข้าไป ผลักดันซุกอยู่ จนประสบผลสำเร็จ และกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยยิงปืนใหญ่สนับสนุนก็คือพี่ๆทหาร นั่นคือบทบาทหน้าที่หนึ่งในการเสียสละเพื่อชาติวันนี้อาสาสมัครทหารพรานได้มาเยี่ยมถิ่นเก่า ขอขอบพระคุณเพื่อนนักรบทหารพราน ที่กลับมาเยี่ยมถิ่นเก่า ด้วยความสง่างาม ขอได้รับความขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ ไปถึงเรื่องของการป้องกันปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าร้อยตำรวจเอกรัตนาธิเบศรแผ่วไพบูลย์รองผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่216พร้อมกำลังพลของท่าน ร่วมกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์อุทยานแห่งชาติตาพระยา ที่ตย.3 อ่างเมฆาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ้านกรวดและก็เจ้าหน้าที่ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ร่วมกันสนธิกำลังออกลาดตระเวนในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติและก็เขตป่าอุทยาน บริเวณป่าด้านทิศใต้บ้านสายตรี10ตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ป่าไม้คือชีวิตมีแต่ผู้ไปลักตัดครับบ่มีผู้ไปลักปลูก มันก็เบิดไปแล้วเนาะครับเนาะนี่คือสิ่งแวดล้อมหนึ่งนะครับที่เราอยู่ได้ด้วยธรรมชาติธรรมชาติพึ่งพาพวกเราเราพึ่งพาธรรมชาติ ขอบคุณมากครับที่ยังรักป่าไม้ กลับมาที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน224อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษทางขึ้นเขาพระวิหาร มีการส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ อยู่ที่บ้านโคกแก่แล่หมู่3ตำบลละลายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ในมือนั้นก็มีพันตำรวจโทสุกิจก่องจตุศักดิ์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่22พันตำรวจโทประกิตสุทธิชนผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่224พันตำรวจโทหญิงดารุณีมีสวัสดิ์ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่222พร้อมด้วยกำลังพล ร่วมพิธีส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ ตามแนวชายแดน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันนั้นมีพ่อค้าประชาชนข้าราชการตำรวจและจิตอาสาเข้าร่วม ในการส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้มากกว่า 75 คน มาถึงช่วงข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทย วันนี้มาพูดถึงเรื่อง โรคโควิด การกลับมาแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 รอบ 2 มื้อนี้มันเร็วกว่าที่เฮาคิดทำให้หลายๆชาติเป็นกังวล เพราะการรักษาในห่วงแรกกะบ่ค่อยประสบผลสำเร็จต่อใด ตอนนี้ครับระลอกใหม่ตามเขามา และดูว่าจะรุนแรงมากกว่าที่คิด โดยทั่วโลกณวันนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อไปแล้ว 27 ล้านคน แต่ว่าถ้าเฮาโฟกัสลงมาที่ภูมิภาคบ้านเฮาแถวเอเชียเฮานี่ ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะหลายๆประเทศครับบ่สามารถรับมือได้ และก็ยังบ่มีความพร้อมในเรื่องของสาธารณสุข ฉะนั้นล่ะครับ กติกาเดิม การ์ดอย่าตกนะครับ การ์ดอย่าตกไปโน่นมานี่อย่าลืมนะครับ ดูแลรักษาป้องกันตัวเองให้ดี ล่าสุดครับที่ประเทศอินเดียตัวเลขณวันที่ 10 กันยายน 2563 เขาบอกว่าเสียชีวิตเพิ่มนะครับ 1,168 ราย รวมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมนะครับ 75,091 คนไปแล้ว วันนี้ก็มีผู้ป่วยใหม่เติมเข้ามาครับ 95,000 นะครับ ยอดรวมก็ขยับไปอยู่ที่ 4 ล้านกว่าแล้ว นั่นคืออินเดียนะครับ อันนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของประเทศบราซิลแล้ว ทำให้เกิดความกังวลครับ ศูนย์กลาง ของเชื้อโควิดเนี่ย มันสิมาอยู่แถวภูมิภาคบ้านเฮาบ่ครับ ขอให้ท่อพ่อท่อแม่คุณลุงคุณป้าอาวอานาบ่าวทุกท่านทุกคนอย่าประมาทเด้อครับเด้อ ภาคอาเซียนบ้านเฮาครับ โดยเฉพาะประเทศตะวันออกกลาง หรือว่าอินเดีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เวียดนาม กัมพูชา ลาว พม่า แถวๆนี้แหละครับ ก็มีอัตราการติดเชื้อพุ่งขึ้น จนเป็นที่น่าใจหาย และสาธารณสุขไทยเฮาก็มีความกังวลอยู่บ่น้อยคือกัน เกรงว่ามันสิระบาดเข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าตัวเลขยอดผู้ป่วยปรากฏว่าสูงขึ้นทุกมื้อ และคนเหล่านี้ก็มักสิติดมาจากผู้โดยสาร ที่เดินทางกลับจากประเทศ เขาแหละครับ ผ่านมาทางอากาศยาน ก็คือขี่เครื่องบินนั่งเครื่องบินมา แล้วก็มาลงที่ประเทศไทย โดยด่านแรกจะต้องถูกกักตัว ก็ตรวจเช็คอย่างดีอยู่ ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ เพราะจะพบผู้ป่วยทุกเที่ยวบินปะปนเข้ามา เพราะจะพบผู้ป่วยทุกเที่ยวบินปะปนเข้ามาผมขอเน้นย้ำนะครับ ไปเบิ่งที่ประเทศพม่าครับเมียนมาอันนี้ก็ยังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอยู่ครับเพิ่มขึ้นทุกมื้ออยู่แล้วก็มีเสียชีวิตไปแน่ คันเป็นแนวนี้ก็บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะก็ย่านมีการแพร่ระบาดเข้ามาฉะนั้นนะครับเป็นหน้าที่ของผู้ที่ทำงานตามแนวชายแดน ทุกหน่วยงานแหละครับเฝ้าระวังและที่สำคัญครับเฮาอยู่ตามแนวชายแดน มีบ้านมีเฮือนอยู่แถวนั้นกะผู้ใดข้ามไปข้ามมากะบอกกล่าวเล่าแจ้งเจ้าหน้าที่นำแน่ บางเทื่อเพิ่นกะลงโลลงโหลดครับลืมหน้าลืมหลังอาจจะมองบ่ทั่วบ่ถึงก็ต้องอาศัยหมู่ตาเฮาเจ้าข่อยทุกท่านทุกคนนี่แหละครับซอยกันซอยกันได้แม่เด้อ สาเหตุที่บอกให้ซอยกันนี่เพราะว่าหวั่นใจเหมือนกันครับมีอินเดียมีพม่า ก็กลัวว่าจะทะลักเข้ามาที่ประเทศไทยผ่านช่องทางไหนบ่ได้ขี่เครื่องบินมาครับมาตามช่องทางธรรมชาติ สิ่งนี้ครับหน่วยงานความมั่นคงสาธารณสุขของประเทศไทยเวลานี้ก็กังวลใจพอสมควรครับ ก็คือสหภาพเมียนมาประเทศพม่าที่มี ยอดตัวเลขของผู้ป่วยนี่ มันเพิ่มขึ้น ยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้น หลายร้อยราย ซึ่งเป็นยอดผู้ป่วยที่ติดเชื้อทั้งหมดนะครับภายในประเทศเจ้าของเอง เป็นการพบผู้ป่วยที่ตรวจเจออยู่ในที่รัฐยะไข่ ตองจีรัฐฉาน มันทะเลและก็ย่างกุ้ง ทำให้ผู้คนเนี่ยครับเกิดความหวาดกลัวทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนหนีตายนะครับหนีมาตายเอาดาบหน้าโดยเฉพาะลบหนี เข้ามายังประเทศบ้านเฮา มาตามแนวชายแดน มาขายแรงงานแน่ครับ ขอเสี่ยงตายข้ามเข้ามายังประเทศไทยให้ได้ เขาคิดแบบนี้แล้วนะครับทุกวันนี้ ท่านผู้ฟังที่ฮักแพงครับหากเข้ามามองถึงภูมิศาสตร์ของประเทศ ที่เฮามีประเทศติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนี่ทั้ง4ด่านเลยครับประเทศไทยของเฮานี่ทั้ง4ด่านเลยมีความยาวประมาณ 5,656 กิโลเมตร ติดต่อกับประเทศกัมพูชานี่798 กิโลเมตร ติดต่อกับประเทศลาว 1,810 กิโลเมตร ติดต่อกับประเทศพม่าอีกครับ 2,401 กิโลเมตรและก็ทางด้านมาเลเซียไปอีก647 กิโลเมตร อย่างเช่นว่าไทยกับพม่านี่ครับมีพื้นที่ทางบกมีอาณาเขตติดต่อกันทางบกก็หมายความว่ามันไปมาสะดวกสบายนี่แหละครับ 2,401 กิโลเมตร เป็นช่องทางธรรมชาติ ที่คนทั้งสองประเทศนะครับข้ามไปข้ามมาหากันได้ กะยากต่อการป้องกันการตรวจตาทำได้ด้วยความยากลำบากเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเฮา อาจจะเผชิญกับ การระบาดของโรคโควิดรอบ2ก็เป็นได้นะขอรับ ทางด้านกระทรวงมหาดไทยก็สั่งให้ทุกจังหวัดครับตั้งการรับมือการ์ดอย่าตกการ์ดอย่าตก หน่วยงานความมั่นคงวางกำลังทหารตำรวจตระเวนชายแดนสาธารณสุข เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง แต่กระนั้นคนพม่าคนบังกลาเทศคนปากีสถานคนอินเดียก็ยังทะลักเข้ามา ตามแนวชายแดน พยายามเข้ามาให้ได้ นายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบในกรณีแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นย้ำนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านของแต่ละพื้นที่ที่มีพื้นที่ติดแนวชายแดน ทั่วประเทศไทยครับ ไปเบิงช่องทางไปเบิงท่าข้าม ให้ระมัดระวังให้เฝ้าป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หลังข้อมูลพอว่า มีการติดเชื้อในประเทศพม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในรัฐยะไข่เป็นจำนวนมาก ตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งบุคลากรทางด้านการแพทย์ต่างเฝ้าระมัดระวังอย่างเข้มข้นตามแนวชายแดนอีกต่อไปเพื่อให้คนไทยทุกคนอยู่ปราศจากโรคโควิด เพื่อให้ประเทศชาติรุกหน้า เดินต่อไป ดังนั้นครับพวกเรากาดอย่าตกกาดอย่าตกไปโน่นมานี่ให้ระวังเจ้าของเด้อแม่เด้อ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริงค้าขายง่ายมือซื้อได้ขายดี พอเพียงพอสมควรเป็นเรื่องสำคัญ เกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ครับจากปัญหาของพี่น้องชาวเกษตรกร ที่ทำมาหากินบ่คล่องไม้คล่องมือครับ เรื่องที่ดินก็ว่าบ่มี ต้องดิ้นรนกันไป เป็นหนี้เป็นสินก็หลายบ่สามารถพึ่งเจ้าของเองได้ ทำมาหากินอยู่ครับแต่มันได้น้อยเพราะว่าเราปลูกพืชเชิงเดี่ยว ราคาขายผลผลิตมันบ่เพียงพอต่อผู้บริโภค ด้วยอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเกษตรทฤษฎีใหม่ ในการจัดการพื้นที่ขนาดเล็กประมาณ15ไร่ เน้นการพึ่งพาเจ้าของเองอย่างยั่งยืนด้วยการจัดการไร่นาอย่างเหมาะสม มีการจัดสรรแหล่งน้ำใส่ในการเกษตรแบบผสมผสาน ใส่ได้ ในหน้าแล้งก็สูบน้ำมาใส่หน้าแล้งได้ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ครับ น้ำเป็นปัจจัยหลัก ทั้งนี้ครับเพื่อให้เกษตรกรเลี้ยงเจ้าของเองได้ครับมีรายได้มีอาหารไว้บริโภคตลอดปี เป็นการทำเกษตรที่ยั่งยืนสำหรับเกษตรกรชาวไทยทุกท่านทุกคน และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชดำรัสว่า ถึงบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่สองอย่างนี้จะทำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร และต้องอดทนต้องไม่ใจร้อน ก็หวังว่าพี่น้องของเฮาสิได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนำมาพัฒนาเจ้าของสื่อได้ขายคล่องอีกต่อไปเรื่องของเกษตรนะครับ บ่มีหม่องใดอีกแล้วครับที่คือผืนแผ่นดินอีสานบ้านของเฮาแม่นว่าสิแห้งแล้งอยู่ครับแต่ว่าก็พออยู่พอกินมีความขยันมีความหมั่นเพียรอดทน สุดยอดเลยครับ หาที่ไหนไม่ได้เหมือนประเทศไทยอีกแล้วฉะนั้นแหละครับสำนึกรักในบ้านเกิด จงเกิดในใจของทุกคนพบกันใหม่ครั้งต่อไปเสียงชายแดนขอกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีครับ